ศุภลาภลักษมีตอนที่หนึ่งร้อยสิบเก้าต่อมาทุกคนพาสาวิตาที่หมดสติมาที่โรงพยาบาลหมอพาสาวิตาเข้าไปในห้อง ไอ ซี ยู และเริ่มทำการรักษามายาบอกทุกคนว่านี่เป็นสิ่งที่พวกเขากลัวเพราะสาวิตาไม่ยอมกินอะไรเลยมาสองวันแล้วเธอหวังว่าสาวิตาจะไม่เป็นอะไรร้ายแรงโรหิตบอกสาวิตาแค่อ่อนเพลียเท่านั้นและจะต้องไม่เป็นอะไรอธิติเห็นด้วยกับโรหิตวิทยาธรบอกให้นิรันจันทร์ไม่ต้องกังวลและผู้คนในโซเชียลมีเดียต่างก็แสดงความคิดเห็นในเชิงบวกเกี่ยวกับสาวิตาทันใดนั้นชาวบ้านกลุ่มหนึ่งมาที่หน้าโรงพยาบาลร้องบอกสาวิตาจะต้องไม่เป็นอะไรนักข่าวคนหนึ่งรายงานข่าวว่าสาวิตาอยู่ในภาวะวิกฤตชาวบ้านต่างอธิษฐานขอให้เธอปลอดภัยเพราะเธอเป็นผู้นำมงกุฎเทวรูปพระแม่ลักษมีกลับคืนมาจากพวกโจรอีกด้านหนึ่งโรหิตกับศรียาถามหมอว่าสาวิตาเป็นอย่างไรบ้างและพวกเขาจะไปพบเธอได้หรือไม่หมอบอกว่าสาวิตายังคงไม่ได้สติเพราะมีอาการขาดน้ำและอ่อนเพลียนิรันจันนึกถึงตอนที่สาวิตาเคยสาบานว่าเธอจะไม่กินหรือดื่มอะไรเลยจนกว่าเขาจะนำเทวรูปพระแม่กลับมาที่บ้านศรียาบอกหมอว่าสาวิตาไม่ได้กินอะไรเลยมาสองวันแล้วหมอบอกการอดอาหารเป็นระยะเวลานานๆทำให้เธอตกอยู่ในสภาพแบบนี้เขาพยายามจะให้ยาแก่เธอแต่ร่างกายของเธอไม่ตอบสนองซึ่งอาจจะเป็นเพราะเธอมีความเครียดทั้งร่างกายและจิตใจนิรันจันหันไปมองสวิตาที่นอนอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ไว้พบขอให้หมอทำทุกอย่างเพื่อช่วยสาวิตาหมอบอกว่าเขาพยายามแล้วแต่สาวิตาอยู่ในภาวะวิกฤตพวกเขาต้องรอดูว่ายาจะได้ผลหรือไม่โรหิตถามหมอว่าสาวิตาจะหายเป็นปกติหรือไม่หมอบอกเขาไม่อยากให้ความหวังลมๆแล้งๆและถ้าสาวิตาอาการไม่ดีขึ้นภายในหนึ่งชั่วโมงเขาก็ไม่สามารถบอกอะไรได้ทุกคนได้ยินก็ตกใจหมอบอกให้ทุกคนอธิษฐานให้เธอฟื้นได้สติโดยเร็วไม่อย่างนั้นชีวิตของเธอก็จะตกอยู่ในอันตรายทันใดนั้นพยาบาลพบว่าสัญญาณชีพจรของสาวิตาอ่อนลงจึงรีบมาบอกหมอทุกคนตามหมอเข้ามาในห้อง ไอ ซี ยู ศรียาถามนิรันจันว่าเขามีความสุขหรือไม่กับสิ่งที่เขาทำลงไปเขาพรากเทวรูปพระแม่ไปจากสาวิตาและตอนนี้สาวิตากำลังจะไปจากพวกเขา ทำไมเขาถึงไม่เข้าใจว่าการอุทิศตนต่อเทพเจ้าเป็นทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับสาวิตาพระแม่ลักษมีเป็นพละกำลังของสาวิตราแต่สาวิตาต้องผ่านอะไรมากมายภายในไม่กี่วันนี้และสาวิตาต้องการการสนับสนุนจากเขาแต่เขากลับต่อต้านการอุทิศตนของสาวิตาดังนั้นเขาจะต้องเป็นคนรับผิดชอบต่อสถานการณ์ของสาวิตานิรันจันรู้สึกเสียใจบอกเขาทำให้สาวิตาต้องตกอยู่ในอันตรายศรียาบอกว่าสาวิตาทำให้เธอหายคิดถึงแม่ของตัวเองและเธอไม่อยากสูญเสียสาวิตาไปอีกคนเธอขอให้เขาช่วยสาวิตาด้วยการนำเทวรูปพระแม่กลับมาเพราะพระแม่สามารถช่วยสาวิตาได้นิรันจันครุ่นคิดและเดินจากไปที่วัดคุณลูกขอให้พระแม่อย่าได้ทำอะไรที่เป็นการฝืนโชคชะตาพระแม่บอกเธอไม่สามารถปล่อยให้สาวกเธอตกอยู่ในอันตรายได้เธอจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อสาวิตาคุณลูกบอกถ้าพระแม่ทำอะไรล้ำเส้นย่อมรู้ดีถึงผลร้ายที่จะตามมาและอยากจะให้ตัวเองตกอยู่ในปัญหาเพราะการช่วยเหลือสาวกอย่างนั้นหรือ ต่อมานิรันจันกลับมาที่บ้านนึกถึงความทรงจำที่ผ่านมาของเขาและเธอคิดว่าสวิตาทำพิธีบูชาพระแม่ไม่เคยขาดและเขาอยากให้เธอกลับมานิรันจันมาที่หน้าแท่นเทวรูปและจุดตะเกียงไฟเขาอธิษฐานขอให้พระแม่ลักษมีช่วยเหลือสวิตาและเขาได้ทำผิดที่นำเทวรูปพระแม่ออกไปจากบ้านที่โรงพยาบาลสวิตามีอาการแย่ลงสัญญาณชีพจรของเธอก็ขาดหายไปทำให้ทุกคนตกใจวิทยาธรขอให้หมอช่วยสาวิตาหมอใช้เครื่องปั๊มหัวใจแต่ไม่สำเร็จและบอกทุกคนว่าหัวใจของสาวิตาไม่เต้นแล้วไวยพบขอให้หมอตรวจดูสาวิตาอีกครั้งอาทิติบอกให้หมอทำอะไรสักอย่างโรหิตขอให้สวิตาฟื้นขึ้นมาและเขาจะไม่ทำให้เธอต้องลำบากใจอีกวิทยาธรขอให้สวิตาฟื้นขึ้นมาเพื่อเห็นความสำคัญของอาทิติมายาบอกสวิตาว่าลูกของเธอต้องการคุณย่าทุกคนต่างก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจศุภลาภลักษมีตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบที่โรงพยาบาลทุกคนร้องไห้ด้วยความเสียใจเมื่อพบว่าสัญญาณชีพจรของสาวิตาหายไปหมอบอกหัวใจสาวิตาหยุดเต้นแล้วทันใดนั้นวิญญาณสาวิตาก็ออกมาจากร่างที่นอนบนเตียงและมาพบพระแม่ลักษมีที่สระน้ำกว้างใหญ่แห่งหนึ่งเธอถามพระแม่ว่ามารอรับเธออย่างนั้นหรือพระแม่ปฏิเสธบอกเวลาของสาวิตายังไม่มาถึงเธอจะปล่อยให้สาวกของเธอตายอย่างง่ายดายได้อย่างไรและสาวิตาจะต้องดีใจเพราะนิรันจันได้อธิษฐานขอให้สาวิตาปลอดภัยจากนั้นพระแม่บอกให้สาวิตากลับไปทันใดนั้นสวิตาสะดุ้งตื่นขึ้นมาปรากฏสัญญาณชีพจรอีกครั้งทำให้ทุกคนดีใจ อธิติรีบกลับมาที่บ้านบอกนิรันจันทร์ว่าสวิตาปลอดภัยแล้วทำให้นิรันจันทร์ร้องไห้ด้วยความดีใจชาวบ้านที่มารออยู่หน้าโรงพยาบาลต่างดีใจที่สวิตาปลอดภัยและพากันร้องสรรเสริญพระแม่ลักษมีนักข่าวรายงานข่าวว่าสวิตาปลอดภัยแล้วด้วยคำอธิษฐานของชาวบ้านและพรของพระแม่อีกด้านหนึ่งกวิตานั่งดูข่าวของสวิตาอยู่ที่บ้านก็ไม่พอใจบอกกับอาลักษ์ว่าเขาทำให้เธอไม่ได้ครอบครองบ้านของสวิตาแต่เธอจะไม่ยอมแพ้และเธอจะไม่ปล่อยให้สวิตามีความสุขได้นานต่อมาสวิตาออกจากโรงพยาบาลกลับมาที่บ้านพบว่ามีชาวบ้านกับนักข่าวมารอทำข่าวอยู่ชาวบ้านขอโทษสวิตาที่พวกเขาเข้าใจเธอผิดเด็กหญิงคนหนึ่งมอบดอกบัวให้สวิตานักข่าวรายงานข่าวว่าสวิตากลับมาที่บ้านแล้วและเหตุการณ์ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ววิทยาธรบอกว่าพวกชาวบ้านเข้าใจช้าไปหน่อยและสวิตาเป็นฮีโร่ของพวกเขาสวิตาถามไวยพบว่านิรันจันทร์อยู่ที่ไหนเพราะเธอไม่เห็นเขาที่โรงพยาบาลทันใดนั้นทุกคนเห็นนิรันจันทร์มาที่นั่นพร้อมกับขบวนแห่เทวรูปพระแม่ลักษมีสวิตาเห็นเทวรูปพระแม่ก็ดีใจมากนิรันจันทร์บอกก็นำเทวรูปพระแม่กลับมาแล้วจากนั้นทุกคนเห็นชาวบ้านกำลังลบข้อความที่กำแพงที่เขียนว่าครอบครัวเป็นพวกที่หลอกลวงนักบวชก็ขอโทษสาวิตาที่พวกเขาทำให้ครอบครัวเธอได้รับความอับอายมากไวยพบบอกศรียาว่าเธอทำความปรารถนาข้อที่สองสำเร็จแล้วและเขาภูมิใจในตัวเธอ ต่อมาเทวรูปพระแม่ถูกนำกลับมาประดิษฐานที่แท่นเทวรูปในบ้านอีกครั้งทุกคนทำพิธีบูชาด้วยกันนิรันจันทร์ทำอารตีให้สวิตาบอกว่ามีคำกล่าวว่าคนเราจะรู้ค่าของสิ่งสิ่งนั้นก็ต่อเมื่อสูญเสียมันไปเขาได้รู้ที่โรงพยาบาลว่าเธอมีความหมายสำหรับเขาและครอบครัวมากแค่ไหนพวกเขาไม่สามารถอยู่ได้โดยไม่มีเธอเหมือนที่เธอไม่สามารถอยู่ได้โดยไม่มีพระแม่เธอดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีแต่เขากลับพากสิ่งที่มีความหมายมากที่สุดกับเธอไปเขาขอโทษสวิตาบอกให้เขาอย่าได้พูดแบบนี้นิรันจันบอกเขาเคยโทษพระแม่กับเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นแต่วันนี้พระแม่ทำให้เธอกลับมาอยู่กับพวกเขาอีกครั้งเขาขอโทษที่เขาไม่เข้าใจเธอแต่ศรียาพยายามทำให้เขาเปลี่ยนความคิดนิรันจันขอบคุณศรียาบอกเป็นเพราะศรียาที่ทำให้สวิตากลับมาอยู่กับพวกเขาอีกครั้งศรียาได้กอบกู้ชื่อเสียงของครอบครัวกลับคืนมานิรันจันบอกสวิตาว่าพระแม่กลับมาอยู่บ้านหลังนี้แล้วและพระแม่ของครอบครัวพวกเขาก็คือศรียา คุณย่าบอกนิรันจันว่าในที่สุดเขาก็เข้าใจก่อนที่มันจะสายไปวิทยาธรบอกว่าในที่สุดปัญหาก็ได้รับการแก้ไขหลังจากที่ผ่านเรื่องราวมามากมายศรียาบอกสวิตาว่าเธอสูญเสียแม่ของเธอไปแล้วแต่เธอไม่สามารถสูญเสียสวิตาได้สวิตากอดศรียาอธิติบอกให้สวิตากินอาหารและพักผ่อนทุกคนพากันเดินไปที่แท่นเทวรูปสวิตาบอกพระแม่ว่าวันนี้เธอรู้สึกมีความสุขมากที่เห็นเทวรูปพระแม่กลับมาอยู่บ้านหลังนี้อีกครั้งเธอขอให้พระแม่ให้อภัยนิรันจันทร์กับสิ่งที่เขาทำลงไปและวันดีๆของพวกเขาจะหวนกลับมาอีกครั้งอีกด้านหนึ่งกุนลูก็ยืนอยู่กลางถนนที่หน้าบ้านของสวิตาคิดว่าสิ่งที่เลวร้ายที่สุดได้เกิดขึ้นแล้วเพราะสิ่งที่พระแม่ได้ทำลงไปทันใดนั้นเกิดลมพายุพัดรุนแรงกุนลูเห็นอีกาตัวหนึ่งเกาะอยู่บนกิ่งไม้ที่หน้าบ้านสาวิตาพระแม่มาที่นั่นแล้วมองดูเหตุการณ์กุนลูบอกพระแม่ว่านี่คือหายนะที่เกิดจากการที่เธอช่วยสาวิตาเอาไว้มันเป็นการฝ่าฝืนโชคชะตาและอีกาตัวนี้เป็นลางบอกเหตุของหายนะที่จะเกิดขึ้นในอนาคตพระแม่บอกกุนลูว่าเธอแค่ทำในสิ่งที่สมควรทำและเธอไม่ได้รู้สึกผิดกับสิ่งที่เธอทำลงไปเมื่อสาวกตกอยู่ในอันตรายพระเป็นเจ้าก็จะต้องให้ความช่วยเหลือเป็นธรรมดาและเธอก็รู้ดีถึงผลลัพธ์ร้ายแรงที่จะตามมาแต่มันก็มีวิธีแก้ไขอยู่คุณลูถามว่าใครที่จะแก้ไขเรื่องนี้ได้พระแม่บอกว่าตัวของสวิตาเองต่อมาสวิตาให้นักบวชคนหนึ่งมาวาดรูปยันของพระแม่ที่ผนังข้างแท่นเทวรูปนักบวชบอกทุกคนว่ายันนี้จะทำให้บ้านหลังนี้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองทันใดนั้นทุกคนได้ยินเสียงฟ้าร้องและเสียงอีกานักบวชถามว่าทำไมจู่ๆสภาพอากาศถึงได้ปรวนแปรสวิตาบอกนักบวชว่าอีกทั้งอีกาก็ส่งเสียงร้องด้วยนักบวชบอกมันอาจจะเป็นลางร้ายสวิตาบอกแต่ความสุขของพวกเขาเพิ่งจะกลับคืนมามายาบอกสวิตาว่าวันนี้เธอเองก็รู้สึกไม่ค่อยดีอย่างแปลกๆเช่นกัน ที่หน้าบ้านพระแม่บอกกุลลูว่าหายนะจะต้องมาเยือนสวิตาอย่างแน่นอนแต่ตอนนี้มันขึ้นอยู่กับสวิตาแล้วว่าสวิตาจะยอมให้หายนะเข้าไปในบ้านของตัวเองหรือไม่และเวลานี้สาวกจะต้องเป็นคนแก้ไขปัญหาเองไม่ใช่พระเป็นเจ้าศุภลาภลักษมีตอนที่หนึ่ง ร้อยยี่สิบเอ็ด นิรันจันทร์บอกทุกคนว่านับจากนี้ไปจะไม่มีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้อีกจะมีแต่ความสุขเท่านั้นเขาบอกสวิตาว่าเธอกำลังจะมีหลานแล้วและเธอจะต้องเตรียมทำพิธีบูชาเพื่ออวยพรให้เด็กที่จะเกิดมาสวิตาเห็นด้วยนิรันจันทร์ถามนักบวชว่าพวกเขาจะสามารถจัดพิธีบูชาอย่างเร็วที่สุดได้เมื่อไหร่นักบวชบอกวันพรุ่งนี้นิรันจันทร์บอกให้สวิตาไม่ต้องกังวลเพราะพวกเขามียันของพระแม่อยู่ในบ้านแล้วซึ่งมันจะนำความสุขสมหวังมาให้พวกเขาทุกคนดีใจที่เห็นนิรันจันทร์กับสวิตามีความสุขต่อมาพระแม่มาปรากฏกายต่อสวิตาที่หน้าแท่นเทวรูปสวิตาขอบคุณพระแม่ที่ทำให้ครอบครัวเธอกลับมามีความสุขอีกครั้งและเธอกำลังจะมีหลานแล้วเธอจะทำพิธีบูชาเพื่อปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีให้ออกไปจากบ้านและเพื่ออวยพรเด็กที่จะเกิดมาทันใดนั้นสวิตาได้ยินเสียงอีกายังคงร้องอยู่จึงบอกพระแม่ว่าเธอไม่รู้ว่ามันต้องการอะไรและมันร้องแบบนี้มานานแล้วพระแม่บอกให้สวิตาอย่าปล่อยให้อีกาเข้ามาในบ้านเด็ดขาดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามสวิตาสงสัยและพบว่าพระแม่ได้หายตัวไปแล้วในห้องไวยพบบอกศรียาว่าพวกเขาควรจะวางแผนเพื่อมีลูกกันได้แล้วศรียานิ่งเงียบไปถามว่าทำไมจู่ๆเขาถึงได้พูดเรื่องลูกเพราะมันเป็นเรื่องใหญ่ไวยพบถามว่าทำไมเธอถึงได้ดูวิตกกังวลและพวกเขาจะช่วยกันจัดการเรื่องนี้เองศรียาบอกว่าพวกเขาจะต้องจัดการเรื่องของตัวเองก่อนไวยพบถามว่าเธอคิดว่าเขาไม่สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อลงหลักปักฐานได้อย่างนั้นหรือศรียาบอกเธอไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นเขาจะต้องเรียนการเป็นเชฟให้จบก่อนจากนั้นเขาจะต้องหางานดีๆทำเพราะมันเป็นความฝันของเขาดังนั้นเขาจะต้องให้ความสำคัญกับมันก่อนอีกทั้งพวกเขาก็ยังมีเวลาอีกมากเพราะพวกเขาเพิ่งจะแต่งงานกันได้ไม่นานและถึงอย่างไรพวกเขาก็จะต้องมีลูกด้วยกันอยู่แล้วไวยพบบอกเธอไม่เชื่อมั่นในตัวเขาว่าเขาสามารถรับผิดชอบสิ่งต่างๆได้ศรียาบอกเขากำลังเข้าใจเธอผิดแต่ไวยพบก็เดินจากไปด้วยความไม่พอใจต่อมาสวิตาออกมาหน้าบ้านเห็นอีกาเกาะอยู่บนต้นไม้จึงพยายามใช้กิ่งไม้ไล่ไปแต่ก็ไม่สำเร็จทันใดนั้นกวิตากับอาลักษ์มาที่บ้านของสาวิตาสวิตาเผลอโยนกิ่งไม้ใส่กวิตาทำให้กวิตาไม่พอใจ สวิตาบอกเธอไม่ได้ตั้งใจเธอกำลังไล่อีกาบนต้นไม้กวิตาประชดว่าสวิตาไม่เคยทำอะไรผิดเลยสวิตาขอโทษบอกเธอไม่เห็นทั้งสองกวิตาบอกเธอเห็นข่าวว่าสวิตาเข้าโรงพยาบาลสวิตาขอบคุณทั้งสองที่ยกบ้านหลังนี้ให้ครอบครัวเธอและเธอก็มีข่าวดีอีกเรื่องหนึ่งด้วยกวิตาถามว่าเรื่องอะไรสวิตาบอกพวกเขากำลังจะมีหลานแล้วเพราะโรหิตกับมายามีลูกด้วยกันกวิตาแกล้งทำเป็นดีใจสวิตาบอกเธอเชิญกวิตาและอาลักษ์มาเพื่อทำพิธีบูชาและครอบครัวเราทั้งหมดก็จะได้มีความสุขอีกครั้งจากนั้นเธอก็เชิญทั้งสองให้เข้าไปในบ้านแต่นิรันจันห้ามไว้บอกสวิตาว่าเขาเคยบอกเธอแล้วห้ามให้กวิตากับอาลักษ์เข้ามาในบ้านนี้โดยเด็ดขาดอาลักษ์บอกเขาเป็นพี่ชายของนิรันจันและเคยดูแลนิรันจันมา นิรันจันบอกเขาไม่เคยลืมแต่อาลักษ์เปลี่ยนไปเมื่อแต่งงานกับกวิตากวิตาบอกอาลักษ์ว่าเธอบอกเขาแล้วว่าครอบครัวนี้ไม่ให้ความเคารพพวกเขาและลูกหลานของครอบครัวนี้ก็หลอกให้พวกเขาเซ็นเอกสารนิรันจันกับสวิตาได้ยินก็สงสัยกวิตาบอกให้ศรียาบอกความจริงแก่สวิตาศรียาบอกสวิตาว่าความจริงก็คือบ้านหลังนี้เป็นของพวกเขาอยู่แล้วและการฟ้องร้องของกวิตานั้นไม่ถูกต้องนิรันจันบอกศรียาว่าเธอไม่ควรทำแบบนี้โรหิตบอกนิรันจันว่าพวกเขาไม่ได้ทำอะไรผิดและกวิตาคงจะก่อกวนพวกเขาไปตลอดชีวิตถ้าพวกเขาไม่ทำแบบนี้วิทยาธรบอกนิรันจันว่าโรหิตพูดถูกแล้วกวิตาถามสวิตาว่าเธออบรมสั่งสอนลูกหลานอย่างไรจากนั้นเธอกับอาลักษ์ก็กลับไปแต่สวิตาห้ามไว้สวิตาขอให้นิรันจันลืมเรื่องที่เกิดขึ้นและเริ่มต้นใหม่โรหิตบอกให้สวิตาอย่าได้เชื่อใจกวิตากับอาลักษ์เพราะทั้งสองเป็นคนเจ้าเล่ห์นิรันจันบอกให้โรหิตระมัดระวังคำพูดเพราะมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่และให้โรหิตขอโทษกวิตากับอาลักษ์โรหิตยอมขอโทษด้วยความจำใจนิรันจันบอกว่าถ้ากวิตากับอาลักษ์ต้องการจะแก้ไขความสัมพันธ์เขาก็พร้อมจะเริ่มต้นใหม่จากนั้นเขาเชิญทั้งสองให้เข้ามาในบ้านกวิตาคิดว่าสวิตาแย่งทุกสิ่งทุกอย่างไปจากเธอตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นเด็กแต่ตอนนี้เธอจะแย่งทุกสิ่งทุกอย่างกลับคืนมารวมทั้งบ้านหลังนี้ด้วยต่อมาทุกคนมารวมตัวกันที่ห้องโถงสวิตาถามอาลักษ์ว่าตอนนี้สุขภาพของเขาเป็นอย่างไรบ้างเพราะเขาเคยปวดหัวเข่าอาลักษ์บอกเขาสบายดีและมันจะปวดเฉพาะเวลาที่ถูบ้านเท่านั้นนิรันจันถามว่ากวิตาให้เขาถูบ้านอย่างนั้นหรือ อาลักษ์ปฏิเสธบอกว่าแค่เฉพาะตอนที่คนรับใช้ไม่มาทำงานสวิตาไม่เห็นกวิตาจึงถามขึ้นว่ากวิตาอยู่ที่ไหนนิรันจันบอกว่าเขาเห็นกวิตาออกไปข้างนอกที่หน้าบ้านกุลลูบอกพระแม่ว่าสวิตาได้นำปัญหาเข้าไปในบ้านด้วยตัวเองและจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปพระแม่บอกมันขึ้นอยู่กับสาวิตาแล้วกวิตากลับเข้ามาในบ้านสวิตาถามว่าหายไปไหนมากวิตาบอกเธอไปบ้านเพื่อนของเธอที่อยู่แถวนี้อาลักษ์ถามว่าเธอมีเพื่อนที่อาศัยอยู่แถวนี้ด้วยอย่างนั้นหรือกวิตาพาอาลักษ์มาที่ห้องห้องหนึ่งบอกว่าโรหิตหลอกลวงพวกเขาและแย่งบ้านหลังนี้ไปจากเธอเธอมีแผนการที่จะแก้แค้นแล้วจากนั้นกวิตาหยิบยาบางอย่างออกมาจากกระเป๋าบอกว่ายานี้จะทำลายความสุขของครอบครัวสวิตาอาลักษ์ถามว่าเธอจะใช้ยานี้กับใครกวิตาบอกเธอจะใช้กับมายาเพราะเด็กที่จะเกิดมาจะทำให้บ้านหลังนี้ดีขึ้นอาลักษ์ได้ยินก็ตกใจ